คนรู้จักของเฟิร์นคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เจอมานานแล้วนะ
อืม
เขาติดต่อเฟิร์นมาแล้วก็นัดไปผับ
ใช่เพราะว่าตอนที่เคยสนิทกันเนี่ยเราก็เป็นแนวแบบชอบไป
อ่าเพื่อน้เก่าเพื่อนเก่า
ด้วยกันอะไรอย่างงี ใช่เป็นเพื่อนเก่าซึ่งไม่ได้เจอนานแล้วเขาก็อยู่ต่างประเทศ
อ่าการไปผับไปบาร์ตอนนั้นก็คือแบบมันด้วยความที่มันดึกใช่ไหมครับแล้วการไปคนเดียวอะเฟิร์นรู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตราย
ใช่ก็คือเพื่อนเป็นผู้ชายด้วยทั้งสองคน
อืมใช่ใช่
แล้วเฟิร์นจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในที่นั้นแล้วเฟิร์นมีความรู้สึกว่าเออเราแต่งงานแล้วแล้วมันมีบางคนที่เขารู้จักเราด้วยแล้วก็รู้จักพี่ด้วยเฟิร์นไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นเฟิร์นกับผู้ชายสองคนในสถานที่แบบนั้น
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกว่าอ่ะไปอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่ะไปแต่ว่าหน้าก็จะออกอยู่ดีว่ามันไม่อยากไปแล้วก็จะตีกันแต่แบบเอ้ยทำไมดูไม่ค่อยโอเคเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มทะเลาะกันใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราหาหมอมาสักพักแล้วอะเรารู้ว่าเราต้องบอกเขาด้วยว่าเราไม่อยากไป
ใช่ใช่ อืม ใช่เพราะคุณหมอบอกไว้ไงว่าเราต้องสื่อสารออกไปนะ
<laughs> ใช่ใช่ ต้องสื่อสารรู้สึกยังไงต้องสื่อสารแบบนั้น
ใช่ อืม
ก็เลยบอกไปเลยว่า ไม่อยากไปนะ แต่ไป
ใช่
ความจริงตอนเรานั่งคุยกันมันจะมี สิ่งหนึ่งที่เฟิร์นถามหมอไปเราก็เล่าเรื่องให้หมอฟังแบบนี้แหละ
แล้วเฟิร์นก็ใส่เลยตอนนั้นแบบคือมันเหมือนเขาไม่แคร์เฟิร์นเลยอ่ะเขาก็รู้ว่าเฟิร์นอย่างนั้นอย่างนี้
ยังจะไม่อยากไปอีก
เออยังจะไม่อยากไปอีกคือแบบแค่นี้เองแค่ไปด้วยกันเลยคือเขาไม่แคร์ไม่สนใจถึงความปลอดภัยหมอก็นั่งมองมองเสร็จแล้วบอกว่าประโยคเมื่อกี้อะไรปรุงแต่งคะ นี่แบบ
ตอนนั้น
รู้สึกเหมือนโดนตบหน้า
เขารู้สึกเหมือนกันเขาตกใจ
ตกใจมากแล้วนี่แบบคือไม่รู้จะไปยังไงต่ออ่ะ
เขาตกใจว่าหมอ ปกป้องผมขนาดนี้เลยครับ
ใช่มันเหมือนหมอแบบ คือเฟิร์นอะในณ moment นั้นนะเฟิร์นคิดในใจว่าหมอเพิ่งฟังส่วนของพี่เติ๊ดแล้วหมอเพิ่งฟังส่วนของเฟิร์นอะแต่หมอทำไมถึงได้เข้าข้างพี่เติ๊ด
อืม
ทำไมคือสิ่งไหนที่พี่เติ๊ดพูดแล้วมันฟังดูถูกกว่าเฟิร์นหรอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถามว่าอันไหนปรุงแต่งเฟิร์นก็บอก
แต่ช็อตอันนั้นช็อตไปนะมีช็อตแบบ
ช็อตเลยช็อตเลย
หาว่าฉันปรุงแต่งเหรอ
หากว่าฉันโกหกคือคำว่าปรุงแต่งนะตอนนั้นเฟิร์นเข้าใจว่าเขากำลังถามเฟิร์นว่าเมื่อประโยคเมื่อกี้อันไหนที่โกหก
อืมอืมอืม
อันไหนที่แบบคุณ make up ขึ้นมา
มันฟัง มาแล้วมันรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ เสร็จแล้วเขา
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นนะความจริงที่เขากำลังจะสื่อสารอืม
ใช่ ใช่แต่เขาขยายความเพิ่มเขาบอกว่าประโยคเมื่อกี้อันไหนที่จิตของเรามันปรุงแต่งขึ้นมา
อ่า เขาเอาขึ้นกระดานเลยเขาเขียนประโยคนี้เลยเขาเขียนว่า
ใช่ใช่เขาขึ้นใช่ใช่ใช่
เขาไม่อยากไปเนี่ยเขาเหมือนไม่รักไม่สนใจเราเลย
อืมใช่
เขาเนี่ยประโยคเนี้ยเขาถามว่า อันไหนคะ ที่จิตเราอะ ปรุงแต่ง
ใช่